คุยโขมงบ่ายสามโมง
พรุ่งนี้มีเครื่องบินส่วนบุคคลแจ้งลงสี่ลำโฆษกศาลชี้แจงขั้นตอนพิจารณาคดีหากทักษิณกลับไทยไม่ให้สื่อเข้าพื้นที่ศาล เพื่อไทยแถลงจัดตั้งรัฐบาล สิบเอ็ด พรรค สามร้อยสิบสี่ เสียงมีลุงมีเราเสนอชื่อเศรษฐาโหวตนายก หมออ๋องไม่กังวลศรีสุวรรณร้องปปช.สอบเลี้ยงหมูกระทะแม่บ้านสภา พบกับสุวิทย์สุทธิประภานิรชาลิมสมบูรณ์ในคุยโขมงบ่าย 3 โมง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกันวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม ถือว่าเป็นวันที่มีความสำคัญมากทางการเมือง เพราะว่านะครับวันนี้เนี่ยแกนนำพรรคการเมืองต่างๆ สิบเอ็ด พรรคก็มีการแถลงข่าวร่วมกันจะจัดตั้งรัฐบาลแล้วครับนี่นะ มันก็เหมือนกับชีวิตคนนะคุณนิรชานี่นะ
ทำไมล่ะคะ
อ้าวถ้าคนนะครับภาษาคนก็คือว่าเกิดแก่เจ็บตาย
อ๋อ
ยังไงมันก็ห้ามกันไม่ได้โดยเฉพาะคนจะรักกันนี่นะ แต่คนที่จะชังกันจากการเมือง มันก็ห้ามไม่ได้เหมือนกัน คนหนึ่งนะครับก็จะเข้าประเทศ นะครับจะกลับมาแล้วก็ต้องติดคุกด้วยนะครับอีกคนหนึ่งนะจะติดคุกตามมาด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับคนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบนะครับจะเป็นคนที่ถูกเสนอชื่อหรือเปล่ามันก็ยังไม่รู้อีกเหมือนกัน
อ๋อ อันนี้พูดถึงคุณทักษิณคุณสุเทพและคุณเศรษฐาพรุ่งนี้
อืม
รู้ทุกเรื่อง
โอ
อ่าติ้ดตามเลยนะคะฝุ่นที่ตลบอบอวนอยู่ขณะนี้เริ่มจางลงแล้วค่ะเราเริ่มเห็นรูปร่างของรัฐบาลใหม่
ครับ อืม อื
สิบเอ็ดพรรคแต่ก็ยังเต็มไปด้วยคำถามค่ะว่าอ้าวแล้วใครได้ล่ะรัฐมนตรีชื่ออะไรได้กระทรวงอะไรก็ไม่รู้หรือจากนี้
มครับ เออ อืม ครับ อา
จะได้นายกที่ชื่อเศรษฐาจริงๆหรอ
อื
ถ้าพรุ่งนี้ไม่ใช่
มครับ
ทำยังไงเพราะว่าสวบางท่านก็บอกม้วนเดียวจบบางท่านก็บอกไม่มีทางยังไงก็ไม่ใช่คุณเศรษฐาที่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีค่ะเดี๋ยววันนี้มาวิเคราะห์เจาะลึกกันเลยนะคะคุณผู้ชมเป็นอย่างไรกันบ้างส่งความเห็นมาได้เรื่องการเมือืง
เออ อื ม ครับ อ๋อ อ มครับ
วันนี้ฝนก็ตกด้วยนะคะเรื่องดินฟ้าอากาศพูดคุยกันผ่าน
เอ อ
Facebook เก้า MCOT ของเราค่ะ
อื มนะครับมองเชิญเดินไปข้างหน้าเลยนะครับว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
สำคัญที่สุดนะครับในรอบ สิบเจ็ด ปีหลังจากที่คุณทักษิณชินวัตรนะครับอดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย ไปใช้ชีวิตในต่างแดนเกี่ยวกับเรื่องของถูกคำพิพากษาสี่คดีด้วยกันนะครับนี่นะในที่สุดแล้วความชัดเจนว่าจะกลับมาประเทศไทยเป็นการยืนยันมาล่าสุดนะครับจากท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าคุณทักษิณนั้นแจ้งแล้วครับว่าจะกลับมาแน่นอนแต่รายละเอียดจะทราบเย็นนี้นะครับว่าเป็นเที่ยวบินแล้วก็เครื่องบินอะไรครับนี่นะ มาคราวนี้คุณทักษิณก็ประกาศนะครับว่าจะมารับโทษครับเพราะฉะนั้นเอาว่าประเด็นรับโทษก่อนกันละกันคุณอาจารย์ จะต้องถูกดำเนินคดีนะครับที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองคืออยู่ที่บริเวณท้องสนามหลวงครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านโฆษกศาลยุติธรรมคุณสรวิทย์ลิมปรังสีนะครับท่านก็ออกมาอธิบายเลยเนี่ยนะบอกว่าเมื่ออดีตนายกทักษิณลงจากเครื่องบิน ที่สนามบินดอนเมืองปั๊บนะครับจะต้องเข้าสู่กระบวนการนั่นก็คือว่าตม.ครับอันนี้เป็นหน้าที่ของทางตำรวจนะครับจะต้องมีการตรวจซะก่อนนี่นะพอตรวจตรงนั้นตม.มาปั๊บอันนี้เป็นภาพในอดีตนะครับที่คุณทักษิณนั้นได้เดินทางกลับมาประเทศไทยเมื่อปีห้าหนึ่งซึ่งบุ่งนี้นะครับบรรยากาศนี้จะคล้ายกันหรืออะไรยังไงบ้างท่านผู้ชมดูเปรียบเทียบก่อนกันละกันนี่นะนะครับอันนั้นเมื่อปีห้าหนึ่งนะครับที่ว่าไปใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะครับสองปีแล้วก็กลับมาที่ประเทศไทยก็บรรยากาศก็อย่างที่เห็นภาพนี้วันพรุ่งนี้นะครับจะมีการได้เห็นภาพแบบนี้หรือเปล่าต้องอยู่ที่การบริหารจัดการนะครับล่าสุดออกมาเห็นภาพคุณเนวินชิดชอบนะครับคุณเนวินเนี่ยเคยพูดกับคุณทักษิณนะครับว่ามันจบแล้วครับนายแต่ปรากฏว่าวันนี้เห็นภาพคุณเนวินนะครับไปปรากฏที่สนามบินดอนเมืองตรงบริเวณนะครับที่จอดเครื่องบินเจ็ตนั่นเองนี่นะมันมีอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะครับอันนี้เป็นข่าวมาแต่ท่านโฆษกบอกกันนะครับว่าหลังจากกระบวนการตรงนี้เสร็จสิ้นโดยตม.แล้วก็เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์นะครับจะต้องมาตำรวจนะครับจะต้องมาควบคุมตัว
อืม
พันตำรวจคุณทักษิณเนี่ยนะครับไปที่ไหนล่ะครับไปที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเพราะว่าคุณทักษิณนั้นเป็นนักโทษครับ
ค่ะ อ๋อ
นี่นะคดีที่ผ่านพ้นไปแล้วนะครับหมดอายุความเป็นหนึ่งคดีแต่เหลือสามคดีเพราะฉะนั้นก็เจ้าหน้าที่ก็จะมีการควบคุมนะครับตัวคุณทักษิณนี่ไปที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองคือไปตรงที่บริเวณหน้านะครับท้องสนามหลวงครับประตูเข้าทางสนามหลวง
ค่ะ
อย่าลืมนะครับว่าพรุ่งนี้ที่ศาลฎีกานั้นมีคดีสำคัญด้วยครับเพราะว่าคุณสุเทพเทือกสุบรรณนี่นะกับพวกนะครับที่ตกเป็นจำเลยเกี่ยวกับเรื่องของคดีนะครับสร้างโรงพักสามร้อยเก้าสิบหกแห่งนะครับจะมีการ นัดฟังคำพิพากษาของศาลฎีกาจะอ่านคำพิพากษาชั้นอุทธรณ์นะครับที่สร้างโรงพักนี่นะเพราะฉะนั้นคุณสุเทพนะครับเนื่องจากว่าคุณสุเทพก็มีแฟนคลับ อดีตนายกทักษิณก็มีแฟนคลับนะครับคุณทักษิณนะครับจะเข้าบริเวณด้านหน้า
ค่ะ
ส่วนนะครับคุณสุเทพนั้นจะให้เข้าไปบริเวณด้านหลังครับคือบริเวณตรงคลองหลอด แล้วไม่ว่าแต่เป็นสองกรณีจะไม่มีการให้เจอกันเด็ดขาดครับ
เจอกันไหมคะ? อ๋อ
แล้วก็จะไม่มีการถ่ายทอดสดในห้องพิจารณาคดี
ค่ะ
ผู้สื่อข่าวช่างภาพนะครับไปอยู่ข้างนอกครับเนี่ยนะจะตั้งจุด โอ บี รายงานก็คือว่านอกรั้วครับเนี่ยนะหอกรั้วหมดเลยนะครับทั้งสองคดีส่วนสื่อสารมวลชนจะไปตั้งจุด โอ บี ใหญ่ๆนั่นก็คือโน่นครับที่บริเวณท้องสนามหลวงเลย
อื
เพราะฉะนั้นกระบวนการตรงนี้คาดว่าจะใช้เวลาประมาณสักบ่ายโมงกว่าๆครับน่าจะจบลงนี่นะพอจบลงแล้วครับคุณทักษิณนั้นก็ประกาศแล้วครับบอกว่าจะมาฟังคำพิพากษาคำพิพากษาที่ว่านี้คนที่มีสิทธิ์อยู่ร่วมห้องคำพิพากษามีใครบ้างครับคนใกล้ชิดเท่านั้นเองนี่นะแล้วก็ทนายความครับส่วนบุคคลอื่นห้ามเลยครับนี่นะหลังจากเข้าสู่กระบวนการนี้ปั๊บนะครับคาดว่าประมาณสักบ่ายโมงครึ่งหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ก็จะมีการควบคุมตัวคุณทักษิณนี้ไปที่โน้นแหละครับก็คือว่าเรือนจำกรุงเทพมหานครเพื่อเข้าสู่กระบวนการนะครับนี่นะเอานะครับกระบวนการจากนั้นทำยังไงครับก็คือว่าก็เข้าไปอยู่ในเรือนจำแต่เนื่องจากว่าคุณทักษิณนะครับอายุเจ็ดสิบสี่ปีแล้วคุณเดชานี่นะเจ็ดสิบสี่ปีถือว่าอายุเยอะแล้วเนี่ยนะแล้วก็มีโรคประจำตัวหรือเปล่าอันนั้นจะต้องพิจารณาโดยหมอของราชทัณฑ์ก็ต้องมาดูต่ออย่างไรก็ตามนะครับควบคุมโรคเกี่ยวกับเรื่องของโรคโควิดอันแน่นอนนะครับต้องคุมซะก่อน
ค่ะ กักกันโรคก่อนก่อนค่ะ
แต่คนที่จะไปดูคุณทักษิณจะไปเป็นแฟนคลับจะไปเชียร์อะไรก็แล้วแต่นะครับที่บริเวณราชทัณฑ์นั้นไม่ได้นะครับนะ
อ้อ
วันพรุ่งนี้นะครับเขาบอกว่า จะมีการนะครับ นักโทษนะครับทั่วๆไปนี่ราชทัณฑ์นี่พรุ่งนี้ไม่ให้เยี่ยมนะครับเพราะว่าจะเปิดโอกาสนะครับสร้างความเป็นระเบียบให้กับคุณทักษิณตรงที่บริเวณเรือนจำกรุงเทพก่อนนะครับเพราะฉะนั้นมวลชนนะครับที่บอกว่าหลายพื้นที่มาจากนะครับในต่างจังหวัดก็คงจะอยู่ที่ดอนเมืองอันนี้เป็นเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครได้แจ้งออกมานะครับว่าพรุ่งนี้จะไปเยี่ยมผู้ผู้ที่เป็นนักโทษนะครับไม่ได้ก็ของดไปหนึ่งวันนี่นะก็จะต่อไปอีกนะครับก็คือว่าโน่นแหละครับวันพุธถึงจะนี่นะอนุญาตให้ไปดูด้วยเอามีประเด็นหนึ่งนะครับที่เกี่ยวข้องก็คือว่าเรื่องของท่าอากาศยานครับเมื่อวานนี้ท่าอากาศยานกรุงเทพนะครับก็คือว่าดอนเมืองนั่นเองก็มีการแจ้งข้อมูลข่าวสารออกมาว่าคุณทักษิณจะกลับจะกลับมาประเทศไทยคราวนี้เหรอนะครับออกเป็นข่าวสารเลยครับแจ้งผู้สื่อข่าวให้มาทำข่าวว่าอย่างนั้นนะแล้วก็ทุกคนที่มาทำข่าวก็ลงทะเบียนครับแต่วันนี้ท่านผู้อำนวยการก็ชี้แจงออกมาแล้วครับบอกว่าเอกสารที่ว่านี้ก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่ทำขึ้นมาแล้วก็หวังดีกับทีมข่าวแล้วครับก็คือว่าส่งไปให้ก่อนแต่สุดท้ายพอส่งไปครับรีบเอากลับมานี่นะเพื่ออะไรครับเพื่อไม่ต้องเกิดให้ความสับสนก็ขอแก้ไขหน่อยว่าอย่างนั้นเนี่ยนะแต่สุดท้ายก็เอาอันนี้ก็ไม่ได้เป็นสาระมากเท่าไหร่ละครับแต่วันพรุ่งนี้นะครับที่จะเป็นสาระก็คือว่าเรื่องของคุณทักษิณเดินทางกลับมาแล้วข่าวสารแจ้งออกมาว่าคุณโอ๊คพานทองแท้
ค่ะ อ้อดอนเมืองนะคะ อาหนังสือเวียนมา ค่ะ ไปรับพ่อ
เดินทางไปรับพ่อตอนนี้อยู่ที่สิงคโปร์แล้วก็จะกลับมากับพร้อมพ่อ
ค่ะ อืม
ส่วนที่ประเทศไทยที่ดอนเมืองนะครับคุณเอมลูกสาวคนที่คนคนโตครับ
ค่ะ
แล้วก็คุณอุ๊งอิ๊งนะครับลูกสาวคนที่สองที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีนี่แหละครับก็จะไปรอรับส่วนคุณหญิงพจมานนั้น
อยู่ไหนคะ?
ไม่ได้มาว่าอย่างนั้นนะ
อ๋อ
ขอประทานโทษนะครับเติมอีกอันนึงนี่นะที่จะไปรับที่สิงคโปร์ด้วยก็คือว่า พี่ชายของคุณหญิงพจมานนะครับนี่นะ
อืม
คุณบรรณพจน์ดามาพงศ์
ค่ะ
ทราบข่าวว่าจะเดินทางไปรับด้วยเพราะฉะนั้นพอรับมาลงตรงนี้ครอบครัวจะได้เจอกันประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีหลังจากนั้นก็คงจะเป็นแฟนคลับซึ่งตอนนี้ทราบว่ากลุ่มเสื้อแดงนะครับก็ขับเคลื่อนหลายจังหวัดเพื่อจะมารับคุณทักษิณวันพรุ่งนี้ที่บริเวณสนามบินดอนเมืองเพราะฉะนั้นประกาศแจ้งเลยครับว่าถ้าไม่จำเป็นก็ช่วยกรุณานะครับว่า รถมันจะติดนะคุณเอริชานะ
ค่ะ หลีกเลี่ยงการจราจรแถวนั้นนะคะ
อืมอย่างเช่นนะครับสิบเจ็ดปีที่รอคอยเนี่ยศรีสกุงศรีสะเกษนะครับก็ก็ติดป้ายมาละอุดรธานีขอนแก่นนะครับเช่ารถเช่ารามเหมารถตู้เหมารถบัสอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ว่ากันไปบางคนก็ว่าขออภัยด้วยคุณกรุงเทพมหานครอาจจะทำให้ปัญหาการจราจรติดขาดบ้างเอาประมาณนี้ครับอืมนะ
อืม ก็ถือว่าพรุ่งนี้คือวันประวัติศาสตร์ทางการเมืองอีกวันหนึ่งนะคะด้วยความเคารพถ้าเกิดว่าคดีของคุณสุเทพถูกตัดสินว่ามีความผิดนี่บางคนว่านะ
ครับ อืมครับ เออ อ่า
อาจจะติดคุกวันเดียวกัน
วันเดียวกัน
แล้วกักกันโรคด้วยกัน
โอ
กับคุณทักษิณด้วยนะคะ
้เออต้องจับตาดูด้วยนี่นะโอ้โห
อ่าอาจจะได้อยู่ด้วยกันนะคะแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้หมดอะค่ะเมื่อตอนบ่ายโมงกว่าๆตัดสดมาเลยสำนักข่าวไทยรายงานเข้ามาว่าภาพแห่งความรักระหว่าง
อืม อื ม ครับ
สิบเอ็ด พรรคเกิดขึ้นอีกแล้วค่ะคราวนี้จับมือกันแน่นแบ่งเก้าอี้รัฐมนตรีเรียบร้อยแล้วนะคะ
เออ อื ม ครับ
สิบเอ็ด พรรคที่จะร่วมจัดตั้งรัฐบาลโดยคุณหมอชลน่านก็ได้มีการพูดทั้งหมดเลยนะคะว่าแบ่งโควต้ารัฐมนตรีให้พรรคไหนบ้างจากการแถลงครั้งนี้นะคะมีทั้งคุณภูมิธรรมแล้วก็หลายๆคนคณะกรรมการบริหารพรรคมากันเกือบทุกพรรคไม่มีบิ๊กป้อมนะคะมีการส่งคุณไผ่เล็กและคุณธรรมนัสมาแทนค่ะไปดูเนื้อหาสาระกันดีกว่าว่าเมื่อตอนบ่ายโมงครึ่งมีการแถลงอะไรกันบ้างหลายคนก็จับตาเลยอยากรู้
อา อืมครับ ขิง อืมครับ เออ อืมครับ
ว่า กระทรวงที่แบ่งมาพรรคไหนได้กระทรวงอะไรไม่รู้ค่ะรู้แต่ว่าได้รัฐมนตรีและรัฐมนตรีช่วย
เออ อืมครับ
กี่ตำแหน่งพรรคไหนได้เท่าไหร่เป็นไปตามสูตรที่มีการแบ่งไว้หรือเปล่า
เออ
เก้าต่อหนึ่ง สี่ต่อหนึ่ง ก็ว่ากันไปนะคะภูมิใจไทยก็ได้ตามฝันได้ตามที่ขอไว้ค่ะไปดูค่ะ
อา ครับ
การจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้นะคะมีการพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่มีก้าวไกลเพราะว่าทุกพรรคไม่เอาการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะคะโควต้าเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อไทยในฐานะที่เป็นผู้จัดตั้งคะแนนเยอะสุดค่ะเพื่อไทยหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียง
อื ม อา ครับ
ก็ได้ไปทั้งหมดแปดกระทรวงค่ะรัฐมนตรีว่าการนะคะรัฐมนตรีช่วยอีกเก้าตำแหน่งบวกนายกรัฐมนตรีนะคะส่วนพรรคต่อมาภูมิใจไทยค่ะเจ็ดสิบเอ็ดเสียงภูมิใจไทยก็ได้ไปสี่คูณสี่นะคะสี่ว่าการกับสี่รัฐมนตรีช่วยค่ะพลังประชารัฐอ่ะมีลุงนะคะมีลุงก็มีเราค่ะ
โอ้ ครับ อื มครับ เออ อื มครับ
สี่สิบเสียงก็ได้ไปทั้งหมดสองกระทรวงที่เป็นรัฐมนตรีว่าการนะคะกับอีกสองรัฐมนตรีช่วยค่ะรวมไทยสร้างชาติสามสิบหกเสียง
เออ อือืมครับ
ก็เอาไปค่ะรวมไทยสร้างชาติสองคูณสองนะคะรัฐมนตรีว่าการสองรัฐมนตรีช่วยสองและสุดท้ายคือพรรคประชาชาติเก้าเสียงก็ได้ไปหนึ่งรัฐมนตรีว่าการนะคะหนึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแต่ไม่รู้กระทรวงอะไรที่เหลือค่ะก็คือคนละสองเสียงสามเสียงพรรคอื่นๆหนึ่งเสียงอันนี้ไม่ได้มีการกล่าวถึงตำแหน่งรัฐมนตรีหรือว่ารัฐมนตรีช่วยนะคะหลังจากที่มีการบอกตัวเลขออกมาเรียบร้อยแล้วก็ทำให้เราได้รู้ว่าอ้าวมีลุงแล้วก็มีเราด้วยลุงมาทั้งสองพรรคเลยค่ะก็เลยมีคำถามยิงไปที่หมอชลน่านในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะคะว่าท่านเคยประกาศไว้เมื่อวันที่
เออ อืมครับ เออ อืม
ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมาว่าถ้ามีลุงผมลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคแน่นอนเพราะว่าพรรคเพื่อไทยนั้นเป็นฝั่งประชาธิปไตยไม่รวมกับอำนาจเก่าค่ะถ้ามีมติพรรคมาลบล้างคำพูดผมผมบอกผมรับผิดชอบก็ลาออกไงวันนี้ถามกันเลยค่ะว่า
ว่า อืม ครับ เออ เออ ครับ อา
คุณหมอด้วยความเคารพลาออกเมื่อไหร่ติดแฮชแท็กเลยนะคะว่าคุณหมอชลน่านจะลาออกกี่โมงคะคุณหมอชลน่านก็บอกว่าออกนะออกแน่แต่ณวันนี้หน้าที่ในฐานะเป็นผู้แทนราษฎรในฐานะเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยขอจัดตั้งรัฐบาลทำเพื่อชาติก่อนหลังจากนั้นค่อยว่ากันค่ะแต่บางข่าวก็บอกว่า
อืมครับ เออ อืมครับ อื มครับ
คุณหมอชลน่านทำขนาดนี้มาถึงวันนี้ก็ต้องตอบแทนด้วยตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงใดกระทรวงหนึ่งสักกระทรวงแหละวันนี้นะคะคุณภูมิธรรมก็บอกเลยนะคะว่าทั้งหมดนี่
โอ้ๆ
ก็คือการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีภายใต้การนำของคุณเศรษฐาก็คือคุณเศรษฐาเสนอชื่อถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีแน่นอนนะคะ
อืมครับ เออๆ
ส่วนคุณอนุทินก็ยิ้มยิ้มเหมือนเดิมค่ะได้ไปอย่างที่อยากได้สี่ว่าการกับอีกสี่ช่วยว่าการนะคะมีคนไปถามคุณอนุทินว่ารู้สึกอย่างไรที่คุณทักษิณจะกลับมาพรุ่งนี้แล้วก็มีการโหวตเลือกนายกพรุ่งนี้ด้วยทำไมมันเหมาะเหม็งขนาดนั้นคุณอนุทินช่วงนี้มองโลกในแง่ดีค่ะก็บอกว่ามันไม่เกี่ยวกันหรอกอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่มันพอดีกันพอดีอย่าไปคิดอะไรมากเลยนะคะวันนี้สิบเอ็ด
อืม เออครับ เออๆ อื ม
พรรคก็ชิวๆค่ะคุณหมอชลน่านก็ออกมา
อ๋อครับ
บอกเรียบร้อยแล้วบางคนบอกว่าอ้าวแล้วพรุ่งนี้ถ้าเกิดคุณเศรษฐาโดนโหวตแล้วไม่ผ่านนะ
เออ อา
ทำยังไงเนี่ยแถลงจัดตั้งรัฐบาลไปแล้วคุณสุวิทย์ว่าไงอะคะ
เอ อครับอ๋อถ้าสมมุติว่าคุณเศรษฐาไม่ผ่าน
อืม
มันก็ยังเป็นสิทธิ์นะครับของพรรคเพื่อไทย
อ๋อเขามีอีกสองคน
เพราะอะไรครับเพราะว่ามีแคนดิเดตอีกสองคนนะครับก็คือว่าคุณอุ๊งอิ๊งนี่นะ
ค่ะ
แล้วก็อีกนะครับอาจารย์ชัยเกษมนะครับแต่สองคนนี้จะว่าอย่างไร
อา
อันนี้ต้องติดตามข่าวสารกันต่อนะครับอย่ากระพริบตาก่อนก็แล้วกันพูดถึงเรื่องของพรรคเพื่อไทยเมื่อสักครู่ที่คุณเดชาบอกว่าเสียงมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดใช่ไหมครับนี่นะแต่วันนี้ล่าสุดเหลือหนึ่งร้อยสี่สิบครับ เพราะว่าคุณปูทัศนีนะฮ
อ๋อ
บูรณปกรณ์
ค่ะ
สสจังหวัดเชียงใหม่นะครับได้ลาออกเมื่อสักครู่นี้เองครับนี่นะก็คงจะไม่พอใจนะครับที่ว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยไปจับมือกับสองพรรคที่บอกว่าลุงนี่นะคุณเดชานี่นะเพราะฉะนั้นต้องตามดูกันต่อไปนะครับพูดถึงคุณเศรษฐาไปปั๊บนะครับนี่นะตอนนี้ก็คือว่าภาษีดีที่สุดนี่นะมาฟังความคิดเห็นสวนะครับเพราะว่าเสียงทั้งหมดนะครับสามร้อยสิบสี่เสียงที่จะมีการนะครับเนี่ยเสนอชื่อคุณเศรษฐาแล้วก็รับรองให้เป็นนายกนี่นะมันต้องเท่าไหร่ครับจะเป็นได้มันต้องอาศัยเสียงสวนะมาเติมครับสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงเอ้าคุณวันชัยสอนสิริก็ออกมาบอกกันนะครับว่าถ้าสมมติว่าถอยหลังกลับไปดูสมัยโหวตคุณพิธานี่นะแล้วคุณพิธาตอนนั้นคนที่บอกว่าสนับสนุนคุณพิธาเหลือสิบสามคนที่โหวตให้ตอนเดิมนะครับถ้าหากเอาตัดออกไปนะมันก็จะเหลือสี่สิบห้าเสียงตอนนี้นะครับคาดว่าเกินไปมากแล้วน่าจะได้เสียงสวสนับสนุนทะลุหนึ่งร้อยเก้าสิบว่าอย่างนั้นนะ
ค่ะ โอ้
คุณวันชัยก็บอกว่าเท่าที่คุยกับทางสวเมื่อเช้าที่ผ่านมาบอกว่าคุณเศรษฐานะครับก็เหมาะสมละเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าพรรคเพื่อไทยก็คือว่าเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลแล้วเมื่อพลังประชารัฐก็มาแล้วไทยสร้างไทยก็มาแล้วนี่นะรวมไทยรักษาชาตินี่นะก็มาแล้วนี่นะเพราะฉะนั้นนะครับก็ไม่มีเหตุผลที่จะไม่สนับสนุนคุณเศรษฐาเนื่องจากว่านะครับคนก็มองว่าสวเนี่ยเป็นตัวจระเข้ขวางคลองนะครับไม่อยากให้พัฒนาเพราะฉะนั้นมั่นใจว่าคุณเศรษฐาจะได้เป็นนายกพรุ่งนี้นะครับแต่คุณเสรีสุวรรณภานนท์นะสวคนหนึ่งในฐานะประธานกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองและก็มีการส่วนร่วมของประชาชนนะครับบอกว่าเอ๊ะที่คุณเรืองไกรนะครับได้เสนอเรื่องมาให้ตรวจสอบคุณสมบัติของคุณพิธานั่นเหรอเนี่ยนะเออของคุณเศรษฐานะรวมทั้งนะครับเรื่องของคุณชูวิทย์เสนอหลักฐานต่างๆนะครับเกี่ยวเรื่องของคุณเศรษฐาจะมีการพิจารณายังไงหรือไม่ยังไงนะครับท่านบอกว่านี่นะตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบคำร้องอยู่นำหลักฐานต่างๆมาพิจารณานี่นะนะครับแต่ขณะเดียวกันเรื่องที่จะเกิดขึ้นวันพรุ่งนี้ตนเองก็ไม่ทราบได้นี่นะส่วนตนเองนะครับยังไม่ตัดสินใจนะครับว่าจะเลือกคุณเศรษฐาหรือไม่อย่างไรนี่นะแม้กระทั่งอีกคนหนึ่งนะครับคุณประภาสีสุฉันทบุตรนะครับสวที่เคยเลือกคุณพิธาเป็นนายกคราวก่อนใช่ไหมครับวันนี้ก็บอกว่าโอ้มาตั้งคำถามกับโพสต์เฟซบุ๊กหลังจากที่ว่าเอา
ค่ะ
เฟซบุ๊ก รูปเดิมนะครับสมัยที่ว่าเลือกคุณพิธาแล้วปรากฏว่าโหกลายเป็นซุปตาโดยปริยายเลยบอกวันนี้นะครับบอกว่าโอ้เนี่ยอย่างไงนะครับก็ต้องเลือกคุณเศรษฐาเพราะว่าคุณสมบัติเนี่ยดีตั้งใจจะเลือกอยู่แล้วแต่มันก็มีคำถามตามมาอีกนะครับว่าพี่น้องประชาชนนะครับเขาบอกว่าตั้งคำถามว่าถ้าสมมุติว่านะครับไปเลือกพรรคเพื่อไทยแล้วมันจะตอบคำถามกับคนได้อย่างไรนะครับเพราะว่ามีพรรคสองลุงนี่นะมาอยู่ด้วยว่าอย่างนั้นนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่บอกว่าหลายคนก็กังวลอยู่นะอย่างไรก็ตามนะครับพรุ่งนี้ก็ตามดูก็แล้วกันครับอืม
อืม อืม บางคนก็ไม่ได้กังวลอย่างเดียวนะคะคุณผู้ชมคุณสุวิทย์ถึงก็บอกว่าพอแค่นี้แยกทางกันเลยเพราะว่ามีลุงแล้วนี่ก็ต้องไม่มีเราคือ
เออครับ เออ อ้าว ครับ อื มครับ
ไม่เอาอะไรกับพรรคเพื่อไทยต่อไปค่ะก็คือคุณจตุพรกับ
เออ โอ้
คุณณัฐวุฒิใสเกลือนะคะในฐานะที่ต่อสู้กับพวกเสื้อแดงมานานแล้ววันหนึ่งก็เจอแบบนี้เข้าไปพูดไม่ออกค่ะคุณณัฐวุฒิใสเกลือหรือว่าพี่เต้นก็บอกว่าจากนี้จะขอยุติบทบาททุกอย่างที่เกี่ยวกับพรรคเพื่อไทยแล้วจะไปขายข้าวแกงดีกว่า
ครับ เออเออ เออครับ เออ อ้าว
ขายแกงใต้นะคะทำอร่อยอยู่เอาแบบนี้เลยค่ะจะถามว่าจากนี้จะเลิกคบไม่สนใจหรือไม่เผาผีกันหรือเปล่าคุณณัฐวุฒิบอกไม่ใช่หรอกที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีตำแหน่งแห่งหนอะไรอยู่แล้วนะวันนี้ก็ขอยุติบทบาทเลยละกันไม่ได้ลาออกจากตำแหน่งอะไรเพราะว่าไม่เคยมีแต่ก็ยังเป็นคนที่หวังดีต่อกันเสมอแต่จากนี้ในเมื่อไปจับมือกับลุงแล้วก็ไม่มีผมไม่มีคุณจตุพรเหมือนกันนะคะอันนี้คือคำพูดจากใจของคุณณัฐวุฒิค่ะก็บอกว่าพรรคเพื่อไทยนั้นอยู่ลำบากแหละจะไปไหนก็ลำบากเพราะว่ามีต้นทุนสูงจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ก็ต้องไปเอาลุงมารวมเพราะฉะนั้นขอแยกกันตั้งแต่วันนี้เลยนะคะไปแล้วค่ะคุณณัฐวุฒิ
อื มครับ อื ม อืม เออ อื มครับ โอ
คุณจตุพรก็ด้วยแหละ
้ เอ
อืม
อเอานะครับฟังนักการเมืองไปเยอะแล้วครับ <laughs> ฟังเคยคนที่ถูกเสนอชื่อเป็นนายกบ้างคุณพิธา
อ๋อเป็นไงมั่งไปไหนแล้วคะ
คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับโอ้นะครับเขาก็ไปหาเสียงเลือกตั้งซ่อมที่จังหวัดระยองอยู่นะครับแต่ก็พูดเรื่องของคุณทักษิณนี่เองครับนี่นะ
ไประยองนี่ อ่า
พูดถึงคุณทักษิณนะครับว่าที่จะเดินทางกลับมาประเทศไทยวันพรุ่งนี้คุณพิธามันก็เป็นสิทธิ์นี่นะเป็นสิทธิ์ของประชาชนนะครับในฐานะคนคนหนึ่งนะครับที่จะกลับเข้ามาต่อสู้ในกระบวนการยุติธรรมที่นะครับไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับการบ้านการเมืองวันพรุ่งนี้เลยเพราะฉะนั้นนะครับนี่เนี่ยเมื่อคุณทักษิณจะเข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรมซึ่งก็หมายความว่าเป็นผู้ลี้ภัยทางการเมืองก็ควรได้รับสิทธิ์เท่าเทียมกันส่วนนะครับนี่นะจะเรื่องราวจะเป็นยังไงบ้างนะครับก็ก็ว่ากันไปนี่นะก็ถือว่าเป็นความคิดเห็นของคุณพิธาหนึ่งเดียวนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองคุณนิชานะ
โอ้ยดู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 แฟนคลับยังมากรี๊ดเหมือนเดิมนะคะประโยคเด็ดของคุณพิธาไประยองบอกพี่น้องระยองว่าเลือกให้เขาดูว่ากูไม่กลัวมึงอ๋อว่าอย่างนั้นเลยนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะมีข่าวสังคมมีข่าวชาวบ้าน
อืมครับ โอ้ เออ เออครับอ๋อ เออครับ อืม
และมีเรื่องนักร้องอีกหลายท่านเลยเดี๋ยวกลับมาค่ะ
เออครับ
คุยโขมงบ่ายสามโมง
นะครับก็ยังไม่จบแล้วครับเพราะว่าคุณเศรษฐาวันพรุ่งนี้เนื่องจากว่าวันนี้คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นะครับหลังจากที่ว่าแฉรายวันวันนี้ประกาศตัวนะครับจะแฉ
อ๋อ
ครั้งสุดท้ายของชีวิต
ตอนอวสาน
เกี่ยวกับเรื่องของความไม่ชอบมาพากลของคุณเศรษฐา บอกเลยนะครับบอกว่าจะแถลงแฉการไซฟอนเงินออกไปต่างประเทศของคุณเศรษฐาแคนดิเดตนายกจากพรรคเพื่อไทยนะครับพร้อมกับแสดงความเชื่อมโยงของรปภทั้งสองเคสเลยนะครับที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณเศรษฐานะครับแล้วก็บอกว่าคุณเศรษฐานั้นไม่เหมาะที่จะเป็นนายกคนที่สามสิบของประเทศไทยเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องตามต่อ คุณชูวิทย์วันนี้งานเข้าอีกงานหนึ่งนะครับปกติแล้วเนี่ยนะคุณสนธิลิ้มทองกุล
ค่ะ
พิธีกรใหญ่จากผู้จัดการนะครับปกติแล้วก็จัดรายการในห้องส่งทุกวันทุกวันแต่ปรากฏว่าวันนี้ พี่สนธินี้ออกจากห้องส่งครับไปที่กรมสรรพากรไปยื่นหนังสือให้กับทางอธิบดีกรมสรรพากรเลยครับไปตรวจสอบเรื่องของการเสียภาษีย้อนหลังของคุณชูวิทย์เกี่ยวกับเรื่องของการซื้อขายที่ดินของตนเองบริเวณด้านหลังโรงแรมเดวิดเนี่ยนะครับเนี่ยนะถ้าคิดความเสียหายรวมมูลค่าประมาณสักเกือบหนึ่งพันล้านบาทว่าอย่างนั้นนี่นะเพราะฉะนั้นอ้าวตามดูกันต่อไปนะครับไม่จบแค่นี้เพราะว่าคุณชูวิทย์นั้นพูดภาษาง่ายๆก็คือว่ายังเป็นกว้างขวางคอคุณเศรษฐาอยู่นะคุณเดชานะ
อ๋อ นี่
อืม
คุณชูวิทย์ก็ลงทุนทำเอกสารหมดไป สองหมื่น นะคะเต็มที่เลยจัดเต็ม
เออครับ
เดี๋ยวดูว่าวันนี้หรือว่าพรุ่งนี้จะมีตอนอวสานเพิ่มเติมหรือเปล่า
เออ อืมครับ
เพราะว่าประกาศว่าจะแฉจนกว่าจะมีการโหวตนายกสำเร็จค่ะ
เออ อืม ครับ
ไปดูอีกคนนึงค่ะ
เออ
หมออ๋องค่ะ
อ๋อ
สายนี้ไม่แฉค่ะ เป็นสาย entertain จากหมออ๋องเชียร์เบียร์มาสู่หมออ๋องหมูกระทะค่ะ
อ๋อ อ๋อ โอ้จากหมูกระทะมาสู่เชียร์เบียร์นี่แหละ
อืม อ่าเอาเอาหลายๆอย่างเลยนะคะเอาทุกอย่างค่ะ
เอาทั้งสองสองอย่าง
จนมีคนไปร้องแล้ว
อื
พี่ศรีสุวรรณจรรยานะคะ
มครับ
นักร้องขาประจำก็ไปร้องปปชเลยว่าทำอย่างนี้มันถูกเหรอ หมออ๋องไปเลี้ยงหมูกระทะแม่บ้าน
อื
สามร้อยเจ็ดสิบคนนะคะ
มครับ
ใช้งบไปตั้งเท่าไหร่ แล้วเลี้ยงทำไม บางคนก็บอกว่าเลี้ยงเพราะว่าจะมีการเลือกตั้งซ่อมที่ระยองหรือเปล่า
เออ
หมออ๋องก็บอกว่า
อื
เอ้า ผมเป็นสสพิษณุโลก
มครับ
มันไม่น่าจะไปเกี่ยวค่ะ หมออ๋องปฏิพัฒน์ก็บอกว่าเรื่องที่เลี้ยงหมูกระทะเนี่ยทำถูกต้องตามระบบระเบียบทุกอย่าง มันก็มีระบบของมันอยู่นะคะ
อ๋อ
พูดถึงการมีการจัดงบประมาณในการเลี้ยงรับรองข้าราชการก็มี แต่จะไปเลี้ยงแม่บ้านทำไมเหรอ แม่บ้านเขาไม่มีสิทธิ์ไม่มีศักดิ์ศรีไม่มีความเท่าเทียมเลี้ยงไม่ได้เลยหรือไง
อืมครับ
อยากให้ผมพูดนะ ว่าไปเลี้ยงวายไปเมืองนอกไปเลี้ยงบุคคลสำคัญนะ เลี้ยงได้แพงกว่านี้ตั้งเยอะตั้งแยะ
อ๋อครับ
อันนี้คือสิ่งที่หมออ๋องบอกมานะคะ ตอนนี้หมออ๋องก็บอกว่าก็ไปดูเถอะ เอาหลักฐานเอาอะไรก็มาว่ากันเลย แต่คุณศรีสุวรรณก็มาร้องเรียนกับทางคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติค่ะว่าตรวจสอบหน่อย
อื มครับ
เลี้ยงทำไมเนี่ยตั้ง สามร้อย กว่าคนนะคะ หมออ๋องก็บอกตรวจสอบเลย
เออ
ในฐานะที่เป็นคนที่อยู่ในที่แจ้งเป็นสสเนี่ยก็อยากให้ตรวจสอบอยู่แล้วค่ะเอาก็ว่ากันไปเรื่องนี้นะเดี๋ยวช่วงหน้าฝากคุณผู้ชมคุณสุวิทย์ช่วยดูหน่อยค่ะ
อืม อืมครับ
ไม้พยุงของกลางหาย
อ่า
ไม้พยุงในโรงเรียนหาย
เออ
อยู่ดีๆหายหมดมูลค่า สี่ห้า
อ้าว
ล้านเลย จนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบอกว่างึด
งึดงงอื
งึด งง เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ม
คุยโขมงบ่ายสามโมง
มาดูข่าวไม้พยุงกันบ้างค่ะ
อืมครับ
ไม้พยุงเป็นไม้ที่มีคุณสมบัติพิเศษคือหายตัวไปเองได้ค่ะหายหมดเลยค่ะ
เออ อืมอืม
จนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านบอกว่างงเป็นภาษาอีสานว่า
โอ้ เออ เอองึด งึดคักงึดหัวสิแตกอื
เออคืองงเป็นไก่ตาแตกเลยค่ะ
ม
มายืนชี้กันอย่างนี้ เอ้า หายไปไหนแล้ว เรื่องแรกค่ะ คือเขาเอาไม้พยุงไปเป็นของกลาง
อืมครับ
เอาไปวางไว้ ที่ตำบลอีตื้อค่ะตรงนั้นเป็นสำนักงานเทศบาลนะคะเอาไปวางไว้ประมาณห้าต้นหกต้นหลายท่อนค่ะ
อืม
เจ็ดแปด ท่อนก็เห็นจะได้วางวางวางไว้เอ้า
อื มครับ
หายค่ะ
เออ
มูลค่าก็ประมาณเป็นล้านบาทเหมือนกันต่อมาค่ะเมื่อไม่กี่วันมานี้มีไม้พยุงในโรงเรียนค่ะแล้วไงล่ะนะเหลือแต่ตอไม้ที่ตายแล้วค่ะ
เออ เออ ครับ โอ้โฮ
คำถามของท่านผู้ว่ากับท่านรองผู้ว่าที่ลงพื้นที่ไปถามว่าใครตัด
อืม
เลิกลักกันไปหมดเลยนะคะเพราะว่าไม้พยุงต้นแล้วก็ตอเนี่ยอยู่ในโรงเรียนค่ะและโรงเรียนนี้คือโรงเรียนคำไฮวิทยาตำบลหนองกรุงศรีอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์อยู่ในโรงเรียนก็ต้องถามท่านผอ.ว่าใครมาตัดไปตัดไปหลายต้นด้วยค่ะท่านผอ.บอกว่าอ๋อผมไม่อยู่ผมก็งึดเหมือนกันเพราะว่าตอนที่เขามาตัดเขาคุยกับครูผู้ช่วยแล้วก็ครูท่านอื่นๆแล้วก็มาตัดไปเลยถามพยานและเด็กๆที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นค่ะเขาก็บอกว่ามีคนถือหนังสือมา
ครับ อืม อืม ครับ เออ เออครับ โอ้โฮ อื มครับ เออๆ
หนังสือเนี่ยพอเห็นแล้วก็ไม่กล้าขัดเพราะว่าเป็นใบอนุญาตขอตัดไม้แล้วไม้พยุงกว่าจะปลูกได้ต้นใหญ่ขนาดนี้ค่ะหรือมันบังทัศนียภาพหรือมันใกล้กับอาคารเรียนหรือยังไงเท่าที่ดูดูท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านสุภสิทธิ์ก็บอกว่ามันไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนอะไรเลยแล้วทำไมถึงมาตัดมาดูในรายละเอียดเลยนะคะวันที่
อืมครับ เออ อืม เออครับ
ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมเนี่ยค่ะทางด้านท่านผู้ว่าลงพื้นที่ไปสอบถามผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดรวมทั้งทางด้านหัวหน้าชุดปฏิบัติการพิเศษป่าไม้เขาก็เอาเรื่องค่ะเพราะว่าเรื่องนี้อาจจะผิดกฎหมายก็ได้พอลงพื้นที่ไปก็ไปสอบถามพร้อมด้วยความงึดหรือความงงเนี่ยนะคะถามว่าใครมาตัดไม้และไม้พยุงเนี่ย
อืม อืมครับ เออ เออครับ
ตัดไปเพื่ออะไรได้คำตอบว่าตัดไปเพื่อจะขายค่ะ
โอ้ เออครับ
ขายไปราคาเท่าไหร่ราคาขายทั้งหมด หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันบาท
อื ม
ตัดไปยี่สิบกว่าต้นค่ะ
โอ้โฮ เท่าไรล่ะครับเนี่ย
เออเลยเหลือเป็นตอแบบนี้นะคะบางคนก็บอกว่าไอ้ตอเจอสิบเจ็ดต้นแต่เขาว่าตัดไปเยอะกว่านั้นอีกตัดไปแล้วตัดไปอีกอันนี้จริงหรือไม่ต้องสืบสวนกันค่ะแต่ที่ตัวเลข
อืม เออ
หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพัน บาทนั้น
อืม ครับ
มันแปลกมากค่ะเพราะว่าราคานี้ถูกกว่าราคาประเมินหรือว่าราคาท้องตลาดยี่สิบกว่าเท่าคือขาย้ไปในราคาถูกๆเทอๆแบบนั้นได้ยังไงนะคะเพราะว่าราคาถ้าคำนวณแล้วจาก
เออ โอ ครับ อื ม
หนึ่งแสนห้าหมื่น มันประมาณ สี่ล้านห้าอ้าว
เออครับ
แล้วมีใครเกี่ยวข้องท่านผู้ว่าเลยถามไปค่ะว่าท่านผอ.หรือหน่วยงานที่รับผิดชอบอยู่ในความรับผิดชอบของใครกรมธนารักษ์เกี่ยวข้องไหม
อืม อื มครับ
หรือว่ากรรมการใดๆที่เกี่ยวข้องมอบหมายให้ตรวจสอบด่วนเลยนะคะเพราะว่าถ้ามีกรรมการที่เกี่ยวข้องหรือว่าผู้ที่ดูแลไม้พยุงนั้นในรายชื่อก็เป็นองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านเหล่านี้หน้าที่ของท่านคือดูแลเรื่องอื่นใช่ไหมดูแลเรื่องเอ่อความปลอดภัยดูแลไม่ให้เขาตัดไม้แต่ท่านกลับมาตัดกันเองอันนี้ก็เป็นคำถามจากท่านผู้ว่าว่าคิดอย่างไรเป็นประการใดไอ้ไม้พยุงยี่สิบสองต้นนั้นมันราคาเท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้บางคนก็บอกว่าขายได้ล้านหนึ่งบางคนก็บอกว่าโอ้ยไปขายในตลาดนะได้เกือบห้าล้าน
เออ อื ม เออครับ อืมครับ เออ อืม อืมครับ
และไหนไม้พยุงที่หายไปอีกจากเทศบาลหายไปไหนทำไมมันเกิดในเวลาใกล้เคียงกัน
เออ เออ ครับ
มีขบวนการยักย้ายถ่ายเทหรือตัดไม้พยุงขายหรือไม่
อืม
ถ้ามี ไปตัดในป่าว่าแย่แล้วเป็นมอดืไม้เล็กๆนี่ตัดในโรงเรียนแล้วโรงเรียนรั้วรอบขอบชิดเด็กๆเห็นก็ยังงง
อ มครับ เออ เออครับ
บางคนก็อึ้งบอกว่าไอใบอนุญาตที่ได้มาในการตัดไม้นั้นได้มาอย่างไรนะคะเพราะว่าการมีมติของคณะกรรมการสถานศึกษาให้ตัดได้นั้นก็ถือว่าจะต้องมาสอบทั้งคณะเลยค่ะว่า
อา อืม เออครับ อ
คิดเห็นเป็นประการใดทำไมถึงให้ตัดเอาเป็นว่า
ืม อื
หน้าซีดกันหมดแล้วนะคะตอนนี้อ่ะเดี๋ยวสอบหาความจริงกันก็ยังไม่รู้ว่าใครผิดใครถูกไม่ได้โทษใครนะคะเพียงแต่ว่า
มครับ เออ เออครับ อ
มันเกิดขึ้นแล้วต้องหาความรับผิดชอบกันค่ะ
ืมครับมันต้องเป็นองคาพยพเป็นขบวนการนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเอาตัวมาลงโทษให้ได้เพราะว่ามันเกิดอยู่บ่อยๆเงินมันง้างได้ทุกอย่างนะครับคุณบังตาคนหมดอะนะ
อืม ก็เศร้าละค่ะ อ๋อ
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามช่องเก้าโมเดิร์นไนน์